เจ้าแม่หรือเจ้าพ่อฮะเจ้าแม่หรือเจ้าพ่ออีเวนต์
ถามถามเลย
เจ้าแม่
ไงเจ้าแม่อย่าอย่าพูดอย่างนั้นเป็นแค่เจ้าหญิงแห่งการอีเวนต์ดีกว่า
เจ้าแม่
เจ้าแม่มันดูมันดูแก่ไปหน่อยอ่ะคืออย่างแอนทองประสมยังเป็นแอนทองประสมยังเป็นเจ้าหญิงกว่ามันวงวงการ
เจ้าหญิง
วงการบันเทิงอ่ะ
บันเทิงใช่ไหมเออพี่ขอเป็นแค่เจ้าหญิงวงการอีเวนต์ เจ้าแม่พี่ตือไปแล้วกัน
แล้วคุณคือเจ้าหญิงแห่งอะไรฮะเจ้าหญิงแห่ง
เจ้าหญิงเนี่ยคะเจ้าหญิงไงนักวิ่งลู่วิ่ง
อ่า
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งไง
งาน
งาน
เอาวิ่งงาน
งาน
นี่วิ่งงานเก่งมากนะเห็นขางี้อุ๊ยผิวเนียนอย่าง
อ๋อ โอ้โห ปลายปีแบบนี้นะครับงานอีเวนต์ต่างๆก็มีมากมายนะเราเลยเชิญคุณก้องนี่แหละนะครับเจ้าพ่ออีเวนต์เจ้าแม่อีเวนต์ตัวจริงที่เราเ
เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
จ้า
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้า
หญิงอีเวนต์โทษที
อีเวนต์
หญิงอีเวนต์
ที่เหล่าดาราครับทีมงานที่เหล่าดาราเซเลบอยากร่วมงานมากที่สุดนะครับ
เวลาที่แบบว่าพี่มีงานอีเวนต์เนี่ยพี่เลือกดาราไงฮะ
เออ
อืม
จริงๆเอาความจริงป่ะ
อ่ะ
อืม
จริง
อย่างแรกมาจากลูกค้า
ๆอืม
ไม่
อืม
ลูก
ได้ตามกระแสข่าว
ไม่ใช่อย่างแรกเลยลูกค้าต้องการแบรนด์อย่างนี้นะมีสองแบบ
หรือว่า เออ
เออลูกค้าต้องการแบบตามกระแสการต้องการแบบว่าให้ตรง image ของแบรนด์
ครับ
อืม
คนละแบบนะอย่างของเนี่ยอย่างของแบรนด์อย่างเงี้ย
ครับ อ่ะอย่างแบรนด์สมมติ
อ่าอย่างเขาพูดเขาบอกว่าเขาอยากให้ลูกค้าเขาจะไม่ตามกระแสเขาต้องการแบบว่าให้มันให้มันให้มันตรงกับของเขาเรา
พรีเซนเตอร์ของเขา
เออ
ก็ต้องเลือกคนที่ดูสุขภาพดีดูเป็น
ครับ
healthy
เออ
อืม
อ่าไม่ต้องกระแสมากอย่างนี้
อ่าวูดดี้เป็นต้นอ่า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 
อ่าอย่างวูดดี้เป็นต้นอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
อ่า
อาเชียอาเชีย
อย่างเงี้ย
ควรจะเป็นพรีเซนเตอร์ในปีหน้าอ่ะต่อครับ
หรือถ้าเกิดแบบว่าบางงานต้องการแบบความฮอต
อ่า
ก็ต้องอย่างเช่นดาราที่มีกระแส
อ่า
อย่างคุณบุ๋มกับติ๊งโน้ตอย่างนี้
มีข่าวตอนนั้น
อ่าอ่า
ที่กำลังมีปัญหาขี่มอเตอร์ไซค์แยกทางกัน
อ่า อ่าอ่า
อ่า
อันนี้ไม่มีนะอันนี้พูดเล่น
ครับครับ
อ่า
อย่างเงี้ยอารมณ์อย่างเงี้ย
แต่บางคนบางคนเขา request เลยไหมว่าขอที่เป็นข่าว
ไม่แต่บางคนจะ request ว่าขอเป็นแบบซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่ง
อืม
อ๋ออย่างนั้นเลยฮะ
อยากเจอแบบซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งอย่างเช่นอยากเจออ้ำ
ครับ
อยากเจอเคนชอบชอบเพราะชอบอย่างนี้บอย
พลอย
อืม
ปกรณ์
อืม
อยากเจอชมพู่อันนี้คือไม่ตามกระแสแต่ชอบ
พลอย อ่า
ครับ
อ่าก็มีแบบถูกใจฉันด้วย
อ่า
ใช่ไหมก็เลยเชิญมา
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็คือตามใจลูกค้าว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะเพราะเขาเป็นคนให้เราจัดงานนะเป็นคนจัดงานเรา
จ่ายตังค์
แต่เคยไหมฮะที่มีแบบดาราเหวี่ยงในงานเหวี่ยงกับนักข่าวหรือเหวี่ยงกับลูกค้าบางครั้งเนี้ยฮะ
เออ อืม
คือเวลาทำงานเนี่ยเราต้องเคลียร์เขาก่อนนะคุณวูดดี้กับคุณท็อปว่าเขาต้องทำอะไรบ้างอย่างถ้าเกิด
ครับ
ใช่
ติดต่อคุณบุ๋มเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า
ครับ
ทำอะไร
ทำไมเราพลาดพลอยมาไม่เข้าใจ
ทำอะไรทำนู่นทำนี่
อ๋อเขายกตัวอย่างเคสนี้
อันอันอันนี้ไม่ใช่ของพี่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ไม่ใช่
อัน
ไม่ใช่
นี่นี่งาน
ไม่ใช่
ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อีเวนต์พี่ป่ะ ไม่ใช่นะครับคือคือหลังจากเคสที่ขึ้นมาแล้วเขาจะก็จะอาจจะตั้งคำถามว่าเออถ้าเกิดมีดาราอื่นๆในวงการมี
อืม
เออ
บ้างไหมที่เหวี่ยงๆแล้วพี่เจอ
พี่ว่าอย่างแรกเลยนะคุณวูดดี้เป็นการเข้าใจกัน
อืม
อืม
ความสำคัญมากเลยคือหนึ่งต้องเข้าใจรู้ว่าทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างคือต้องบอกละเอียด
ครับ
บอกให้ครบให้
น่ะ
ครับ
ละเอียด
จริงอย่างบอกคุณวูดดี้ไปเนี่ยคุณวูดดี้คะทำกับพี่ก้องแค่ชั่วโมงเดียวค่ะแล้วไปถึงทำชั่วโมงครึ่ง
ใช่
เออ
หรือสองชั่วโมงคุณโกรธปะ
โกรธสิ
มันไม่ได้
เออ
มันต้องละเอียดมันต้องมีความซื่อสัตย์ต่องานและต่อซื่อสัตย์
จริง
อืม
ต่อคู่ค้าคู่กรณีเพราะเราเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศนะคะ
จริง
ล่าสุดบินไปฉีดสเต็มเซลล์ที่เยอรมันเขาบอกว่าเขาบอกว่าในข่าวบอกว่าเฉียด
เจ็ดเจ็ดล้าน
เฉียดล้านบาท ใช่ไหมครับนี่นี่นี่เขาอ่าน
นี่ไงนี่ไง ข่าวเมื่อวานนี่เองนะฮะ
ฉีดสเต็มเซลล์ที่เยอรมนีจนดูสวยขึ้นบุ๋มปนัดดาบอกความสวยไม่สำคัญเท่าสุขภาพ เพราะรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นสงวน สงวนราคาหนึ่งคอร์สที่ หกแสนห้าหมื่น บาทเองจ้า อันนี้จาก หนังสือพิมพ์นะครับ
สรุปทำไปกี่คอร์สครับ
โอ้ยคอร์สเดียวค่ะ คอร์สเดียวก็เต็ม max แล้ว
แล้วราคานี่เป๊ะเลยป่ะฮะ
ค่ะ ก็ประมาณนั้นแต่หกแสนห้านั่นหมายถึงเขารวมที่พักอาหารให้ด้วยสี่วันสามคืน
เรื่องของการถ่ายไปทินเป็นยังไงบ้างครับทำไมถึงได้ไปถ่ายที่นั่นได้ฮะ
ค่ะ เออบุ๋มได้เคยไปโชว์ตัวค่ะ แล้วก็ถ่ายมาสี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็
อ๋อ
โอ้สี่ปี
เหรอฮะ
สี่ปีแล้วค่ะ
แล้วเหรอ
ปีนี้เป็นปีที่สี่ค่ะ แล้วบอกว่าชุดนี่คือชุดเจ้าสาวพม่า ที่เห็นเนี่ย
อ๋
อ๋อ
คือชุดเจ้าสาวพม่า
อ
แต่นั่นไม่ใช่เจ้าบ่าวใช่ไหมฮะ
เอ่อถ่ายเป็นแบบเฉยๆค่ะ แล้วอกเป็นอกเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพก นี่คือเหตุผลที่บุ๋มถึงได้งานที่นู่น
อ๋อชุดพม่าเหรอ
อืม
เขาต้องรัดอกให้เป็นอกเลยค่ะ
ชุดก็ต้อง
ใครที่ไม่มีเขาก็จะดันขึ้นมา
มันเป็น มันเป็นปฏิทินสำหรับอะไรองค์กรไหนอะไรยังไงฮะ
เออเป็นเป็น wedding ใหญ่มากของที่นั่นค่ะ ที่ดังที่สุดของที่นั่น
อ๋อ
แล้วก็เอ่อต้องผ่านรัฐบาลพม่าทุกรูปนะคะ แล้ว
อืม
ต่อ
ผมบุ๋มเนี่ยเห็นไหมผมเนี่ยต้องทำเป็นสีดำ
ครับ
เพราะ
ผมบุ๋มจริงๆอ่ะย้อมสีทองนะคะแต่คือเขาเนี่ยต้องทำให้เป็นสีดำ
ครับ
เพราะ
เออเขาบอกว่าผู้หญิงพม่าต้องผมดำค่ะ
แล้วทำไมเขาไม่ใช่ชาวพม่าแล้วใช่คุณบุ๋มเพราะอะไรเขาบอกไหมว่าในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเลือกแต่คุณ
อืม
แปลกใจเหมือนกันแล้วเป็นบุ๋มอยู่คนเดียว
เออ
แล้วเป็นคนเดียวที่ยังไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่นั่นอยู่
เออ
อาจจะเป็นเพราะหน้าตาโตผิวขาวและหุ่นอย่างนี้
อืม
ครับ
อืม
อกเป็นอกเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกค่ะ
แปลว่า เราไม่ค่อยได้เห็นสาวพม่าใส่แบบ
คือถ้าสาวไม่ค่ะถ้าสาวพม่าก็ใส่อย่างนี้ แล้วถ้าเกิดไม่มีเขาก็จะจับดันแต่บังเอิญมันดันแล้วมันไม่เยอะขนาดบุ๋มมั้ง
อื
แล้วอย่าลืม
อืม
ม
ว่ามุมเนี้ยคือถ่ายช็อตสูงนะ
เออเออ
ถ่ายมุมเนี้ยถ่ายช็อตสูงกว่าตัวบุ๋มเยอะนะคะ
อืม
มันถึงเจาะเข้าไปในนมขนาดนั้น
อ๋อมันเป็นมันเป็นมุมมันเป็นมุมมุมมุมนก bird eye
มุมมุมมุมกล้องมันสูงไง
เออ
view
ใช่
ลง
เออ
แล้วเนี่ยคือเอามาจากอินสตาแกรมบุ๋มนะ
มาอย่างนี้เออ
ซึ่งจริง ๆ แล้วตามภาพถ่ายถ่ายมุมตรงค่ะ ไม่ได้ถ่ายมุมช้อนจากข้างบนอย่างนี้
อ๋
อ๋
อ่า
อ
อ
คนไม่เอาจากอินสตาแกรมบุ๋มแล้วมันมานั่งด่าบุ๋มเนี่ยมันแฟร์กันไหมเนี่ย
เช้าดูวู้ดดี้